ศูนย์วิทยุสว่างอริยะนครนายกได้รับแจ้งเหตุมีคนขับรถจักรยานยนต์หลุดโค้งตกข้างทางทั้งคนทั้งรถนอนอยู่ในกอหญ้าบริเวณโค้งครัวมัจฉาใกล้ประตูน้ำฝั่งขวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจึงได้ประสานลูกข่ายอริยะนครนายกจุดเมืองไปยังที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสกูปปี้สีขาวทะเบียนททหารกไก่สฤษีนครนายก534ตกลงไปข้างทางทั้งรถทั้งคนทราบชื่อต่อมาคือนายณัฐพรปิติกุลธรรมอายุ50ปีอาชีพรับราชการตำแหน่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก หัวทิ่มลงไปในกอหญ้าข้างทางได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ในอาการมึนเมากู้ภัยสว่างอริยะนครนายกเรียกให้ลุกขึ้นมาทำแผลบนถนนแต่ก็ไม่ยอมลุกขึ้นบอกว่าจะนอนหลบแดดแต่สภาพที่นอนอยู่นั้นหัวทิ่มลงพื้นขาชี้ฟ้าเกรงว่าเลือดจะไหลย้อนลงหัวกู้ภัยสว่างอริยะจึงได้ลงไปพยุงตัวขึ้นมาไว้บนถนนและติดต่อญาติมารับตัวต่อไปจากการให้สัมภาษณ์ของนายณัฐพรปิติกุลธรรมชายเมาขับรถจักรยานยนต์ที่ตกข้างทางดังกล่าวได้เล่าว่าตนเองนั้นมีอาชีพรับราชการตำแหน่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกและทุกๆวันตนเองก็จะได้ช่วยภรรยาทำอาหารขายต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตี 4ต่อมาเพื่อนได้โทรชวนไปที่บ้านเพื่อไปนั่งดื่มสุราจนเมาจึงได้ขอตัวกลับบ้านพักระหว่างเดินทางขับรถมาบริเวณถนนนั้นเป็นทางโค้งซึ่งตนเองนั้นเมาจึงหลุดโค้งตกลงไปข้างทางดังกล่าว
ไม่หัวทิ่มหรอกรถเป๋ลงมาใช่ไหม